ผมเห็น ทางคุณประสงค์ที่เป็นผู้บริหารของเครือมติชนเนี่ย ให้สัมภาษณ์น่าสนใจบอกว่าพรรคการเมืองหาเสียง แต่ไม่มีพรรคไหนเลยครับชูนโยบายต้านคอร์รัปชันนะ คือคอร์รัปชันมันเยอะจริงๆฮะคือเขียนในนโยบายแต่เขียนแบบ รวมๆอ่ะ แต่ที่จะชูบอกจะต้านคอร์รัปชันกับประโยชน์ทับซ้อนส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยยังไงไม่ชัด
ค่ะ
ก็สงสัยว่าได้เข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันมีการกินกันอีก ล่าสุดเมื่อวานเนี่ยเขารวมตัวกันนะครับ หอการค้าองค์กรภาคีเครือข่าย เอ็น จี โอ ต่อต้านการจ่ายเงินใต้โต๊ะคอร์รัปชันนะฮะ เมื่อวานเนี่ยก็มีผลงานวิจัยของหลายค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนก็ดีหอการค้าก็ดี กลุ่ม เอ็น จี โอ ก็ดีเขารวมตัวกัน ยี่สิบเอ็ด องค์กร มีภาคีเครือข่ายต้านคอร์รัปชันคุณดุสิตนนทนาครประธานกรรมการหอการค้าก็บอกครับบอกว่าถึงเวลาต้องต้านคอร์รัปชันอย่างจริงจังแล้ว เพราะจากการสำรวจของหอการค้าเนี่ยพบนะครับว่า นักธุรกิจร้อยคน เจ็ดสิบเอ็ด คนนี่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ รู้ว่าต้องเตรียมตังจ่ายเงินใต้โต๊ะฮะ โดยที่ราชการไม่ต้องขอ และสมยอมกันด้วย อีก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะจ่ายเมื่อ ทางฝ่ายรัฐเรียกร้องไปนี่เงินใต้โต๊ะนะครับขณะเดียวกันเมื่อวานเขายังบอกนะครับบอกว่า ในหนึ่งปีผลการสำรวจพบนะครับว่าการคอร์รัปชันที่ต้องจ่ายเงินใต้โต๊ะในการประมูลเนี่ย หนึ่งจุดสอง ถึง สองแสนล้านโหฟังตัวเลขแล้วสะดุ้งเลยฮะ ตัวเลขเยอะจริงๆฮะคือเงินเงินใต้โต๊ะเนี่ยนะครับหอการค้าเล่าให้ฟังครับบอกว่า มันแบ่งเป็นสองกลุ่มฮะ สองกลุ่มหลักคือการจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับโครงการลงทุนของรัฐที่เอกชนร่วมประมูล ปัจจุบันจ่ายอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี่มีหน้าเราสร้างไอ้นู่นสร้างไอ้นี่แพงฮะมันจ่ายพวกนี้ฮะ คิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง สองแสนล้าน วงเงินลงทุนทั้งหมดประมาณ หกแสนล้านอีกกลุ่มคือจ่ายเงินสินบนให้กับข้าราชการเพื่ออำนวยความสะดวกเรื่องขอใบอนุญาตประกอบการขออนุญาตนำเข้าส่งออกสินค้าจ่ายหมดฮะ เขาบอกสมยอมทั้งคู่ทั้งเอกชนและทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ ล่าสุดภาคเอกชนก็จับมือกันบอกผมหยุดจ่ายละไม่จ่าย เงินใต้โต๊ะ เมื่อวานคุณพงษ์พยมวาสภูติอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเขาบอกงี้ฮะบอกวิธีการของนักการเมืองเขากินกันอย่างนี้ฮะ นักการเมืองเนี่ยจะไปดึงเอา คนมาเป็นผู้ว่าหรืออธิบดีจะเลือกคนแถวหลังๆขึ้นมาฮะ โดยวิธีการก็คืออาจจะใช้โทรศัพท์โทรไปบอกเดี๋ยวผมจะตั้งคุณเป็นผู้ว่านะ ผมตั้งคุณเป็นอธิบดีนะ ทำไมต้องตั้งคนแถวหลังเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย ไม่มีอะไรต่อรอง พอตัวเองเติบโตขึ้นมาก็ยินยอมพร้อมใจทุกอย่างจะให้ทำอะไรก็ทำวิธีการที่คุณพงษ์พยมอธิบายให้ฟังก็คือนักการเมืองจะใช้วิธีการก็คือไปตั้งข้าราชการแถวหลังบอกจะตั้งให้เป็นผู้ว่าหรือเป็นอธิบดีไม่เรียกผลประโยชน์ด้วยแต่บอกว่าอนาคตหากมีอะไรก็ช่วยหน่อยนะ หลังจากนั้นผ่านไปไม่นานก็จะมีการตั้งโครงการ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทลงไปที่ตัวจังหวัดหรือในกรมนั้นๆที่อธิบดีหรือผู้ว่ารับผิดชอบ และก็โทรศัพท์คลิกไปหาคนที่ตัวเองแต่งตั้งบอกอ้าว <coughs> พรรคพวกผมลงไปแล้วดูแลหน่อยนะ รู้กันฮะ อธิบดีหรือผู้ว่าคนนั้นก็จะอนุมัติฮะ อนุมัติเงิน กินกันแบบนี้ฮะนักการเมืองเข้ามาเป็นผู้ใหญ่ในรัฐบาลหรือเป็นคนมีอำนาจเสร็จแล้วก็ใช้วิธีนี้แล้วตั้งพวกตัวเองเข้าไปประมูลงานในกรมฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกเรื่องจริง ทำกัน โจงครึ่มเลย มีบางหน่วยก็ทำในแง่ของงานประชาสัมพันธ์บางหน่วยก็ทำในแง่งานประมูลโครงการก่อสร้างสารพัด ก็ล่าสุดเนี่ยครับทางหอการค้าก็บอกครับบอกว่าโหนักธุรกิจกับประชาชนเขาทนไม่ไหวก็รวมตัวกันบอกต่อไปนี้ต้องไม่มีเรื่องของเงินสินบนใต้โต๊ะหยุดจ่ายได้แล้วฮะเพราะประเทศไทยจ่ายเงินพวกนี้ไปแล้วทำให้ค่าก่อสร้างมันสูงกว่าความเป็นจริงต่างประเทศก็สร้างแค่นี้ของเราสร้างเวอร์เพราะมันต้องจ่ายพวกนี้เข้าไปด้วยเมื่อวานเนี่ยฮะอย่างที่บอกฮะทางสื่อมวลชนก็เลยตั้งข้อสังเกตกับประเด็นว่า อย่างพรรคเพื่อไทยไม่เห็นชูเลยเรื่องนโยบายของ การต่อต้านคอร์รัปชันผลประโยชน์ทับซ้อนส่วนตนกับส่วนตัวไม่เห็นชูขึ้นมาเลย ซึ่งในอดีตที่ผ่านมารัฐบาลของทักษิณก็มีคำถามเรื่องนี้ และตอนหลังปฏิวัติถูกศาลตัดสินก็คือเรื่องของประโยชน์ทับซ้อนเรื่องทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้ชูนโยบายประชาธิปัตย์ก็มีปัญหาเรื่องของปาล์ม มีปัญหาเรื่องอื่นๆ พรรคร่วมรัฐบาลก็มีปัญหาเรื่องข้อสงสัยว่าทุจริตคอร์รัปชันก็ไม่เห็นชูนโยบายนี้ พรรคอื่นๆก็เช่นเดียวกันก็ชูแต่เรื่องอย่างอื่นอันนโยบายนี้ก็เหมือนกับเฉลี่ยเฉลี่ยไปเขียนแต่มันไม่ได้ชูขึ้นมา มันต้องชูเป็นประเด็นหลักว่าจะสู้กับไอ้เรื่องนี้ยังไง เนี่ยฮะก็เลยบอกว่าประชาชนควรต้องตั้งคำถามไปไหมว่าแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย โดยเฉพาะใหญ่ๆประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันไปไหน
ค่ะ
เป็นประเด็นนะ
เมื่อวานก็ถือว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะเรื่องของการคอร์รัปชันเนี่ยตบมือข้างเดียวมันไม่ดังอย่างที่บอกว่าถ้า
อืม
ยี่สิบเอ็ด องค์กร บรรดาเอกชนไม่เสนอ เขาก็ไม่รับเขาก็ไม่รู้จะมารับยังไงเขามาขอมาถ้าเราไม่ให้
อืม ครับ
นะคะก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้พอสมควรนะคะ
ก็มันกินกันจริงผมคุยหอนค้าเขาบอกกินกันจริงฮะเบื้องหลังมันเป็นงี้ถ้าประชาชนเลือกเข้าไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเตรียมใจจ่ายเงิน ของพวกนี้แล้วเราก็จ่ายแพงท้ายที่สุดแล้วไอ้ของและพอเวลาประมูลก่อสร้างเส้นทางหรือ ของราชการแพงเอาตังค์ที่ไหนฮะก็ภาษีไงฮะ ก็ไปเอาภาษีชาวบ้านโดยเขาใช้วิธีก็คือตั้งราคากลางสูงกว่าปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นราคากลางพันล้านไปตั้งไว้สักพันสองร้อยล้านแล้วก็บอกลดลงมาแล้วเหลือพันล้าน <coughs> ความจริงก็คือตั้งไว้กินนะฮะ เนี่ยอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ต้องช่วยกันนะ
ค่ะ